จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมจ้ะตรงนี้หวยรัฐบาลได้ออกรางวัลแล้วนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณ2ตัวล่างระยะสุดท้ายให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สำหรับตรงนี้เราจะได้รับรางวัลกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณ2ตัวล่าง4ชุดนะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ4ชุด2ตัวล่างของเรานะคะระยะสุดท้ายนะคะท่านผู้ชม เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นของเรานี่แล้วชุด2ตัวล่างระยะสุดท้ายนะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทาง2ตัวล่างระยะสุดท้ายของเรานะคะท่านผู้ชมขอฝากการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเอาหลักแสนนะคะชุดข้างบนเอาหลักแสน2ครั้งบวกหลักหน่วยครั้งที่4 2ครั้งบวก7คงที่นะคะ แล้วสำหรับชุดข้างล่างนะคะเอาหลักร้อยครั้งที่หลักร้อยบนนะคะท่านผู้ชมเอาหลักร้อยบน4ครั้งนะคะบวก6คงที่นะคะสำหรับสูตรคำนวณจับชุด2ตัวล่างของเราระยะสุดท้ายนี้ก็ ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะมีแค่4ชุดเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมจ้ะเพื่อเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะสำหรับการคำนวณระยะสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะตรงนี้หวยรัฐบาลได้ออกรางวัลแล้วนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรของเราในวันนี้ก็เป็นการคำนวณระยะสุดท้ายนะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับการคำนวณนะคะ ชุดข้างบนนะคะหลักแสน2ครั้ง8คูณ2 16 16บวก0 2ครั้งก็16นะคะ16ได้เลขเด่น6นะคะท่านผู้ชม6บวก7คงที่นะคะได้13ได้เลขเด่น3นะคะ สำหรับชุดข้างล่างหลักร้อยบน4ครั้งนะคะ8คูณ4นะคะ32 32ได้เลขเด่น2นะคะ2บวก6นะคะได้8สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก38สำหรับการคำนวณเลขเด่น2ตัวล่างในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข6และเลข3และชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลข2และเลข8ผลออกนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ38เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดเลขเด่นในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออกมา38 จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะหลักแสน2ครั้ง2คูณ2นะคะได้4 4บวก4บวก5นะคะได้9 9บวก5 14 14ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก7นะคะได้11ได้เลขเด่น1จ้ะสำหรับชุดข้างล่าง หลัก ร้อยบนนะคะ4ครั้ง0 0 4ครั้งก็ยัง0นะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่น0นะคะ0บวก6คงที่ก็ได้6นะคะสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก40สำหรับการคำนวณเลขเด่น2ตัวล่างในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข4และเลข1และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข0และเลข6ผลออกนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว40เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออก40จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะหลักแสน2ครั้ง5คูณ2ได้10 10บวก2 12 12บวก2 14 14ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก7นะคะได้11ได้เลขเด่น1สำหรับชุดข้างล่างหลักร้อยบน4ครั้งนะคะ4คูณ4 16 16ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก6นะคะได้12ได้เลขเด่น2จะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก46สำหรับการคำนวณเลขเด่น2ตัวล่างในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข4และเลข1และชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลข6และเลข2ผลออกนะคะ46เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก46สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลักแสน2ครั้ง9คูณ2 18 18บวก5 23 23บวก5 28 28ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก7นะคะได้15ได้เลขเด่น5จากสำหรับชุดข้างล่างนะคะหลักร้อยบน4ครั้งนะคะ6คูณ4 24 24ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก6นะคะได้10ได้เลขเด่น0จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก84สำหรับการคำนวณเลขเด่น2ตัวล่างในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้เลข8และเลข5และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข4และเลข0ผลออกนะคะขออภัยนะคะท่านผู้ชมผลออกนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออก84เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออก84จ้ะสำหรับ84นี้นะคะคืองวดวันที่1ธันวาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม รางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก84นะคะ แนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณของเราระยะสุดท้ายนี้การจับชุด2ตัวล่างนะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะท่านผู้ชมแล้วเราคอยมาจับชุดด้วยกันนะคะว่าสำหรับ2ตัวล่างของเรานี้นะคะ ระยะสุดท้ายการคำนวณนะคะแล้วก็สำหรับการจับชุดแล้วจับชุดได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะสำหรับสูตรคำนวณนี้ก็เป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะท่านผู้ชม จะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะชุดสำหรับชุดข้างบนหลักแสน2ครั้งนะคะ1คูณ2ได้2 1คูณ2ได้2 2บวก4นะคะได้6 6บวก4นะคะ6บวก4ได้10 10ได้เลขเด่น0นะคะ0บวก7นะคะได้7สำหรับชุดข้างล่าง หลักร้อยบน4ครั้งนะคะ9คูณ4 36 36ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก6นะคะได้12ได้เลขเด่น2จะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณสูตร2ตัวล่างระยะสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขชุดข้างบนนะคะได้เลขเด่นเลข0และเลข7และชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลข6และเลข2นะคะท่านผู้ชม ชุดข้างบนนะคะทางเราคำนวณได้เลข0และเลข7และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข6และเลข2นะคะ สำหรับการจับชุด2ตัวล่างในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมทั้งหมดได้4ชุดนะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ ได้4ชุดนะคะ06นะคะ02 76 72นะคะท่านผู้ชม จ้ะ สำหรับแนวทาง2ตัวล่างระยะสุดท้ายของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราจับชุดได้แล้วนะคะท่านผู้ชม06 02 76 72นะคะท่านผู้ชม06 02 76 72นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะสำหรับพรุ่งนี้หวยรัฐบาลได้ออกรางวัลแล้วขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ